ลุงไว้ คุณ เออใช่ใช่เออ คุณ ปิญชา นะครับใช่ครับคุณยายน้องเจคนละครึ่ง <laughs> คนละครึ่ง เดี๋ยวลุงนนท์เนี่ย คุณยายน้องเจเนี่ยโอนมาสามร้อยเดี๋ยวลุงนนท์ให้กับพ่อพายสองร้อยนะครับ อ่าเอ่อ ไอ้ก้อยเอาเอามาอีกสองชุดเจ๊ก้อย
สวัสดีค่ะ
อ่ามาแล้วแม่ก้อยเอามาแล้ว
แม่ก้อยเอามาให้พ่อ
นะครับ สาธุนะครับวันนี้คุณยายน้องเจนะครับก็ได้ ซื้อกล้วยให้กับพ่อพายกระชัยบุญกุศลที่ยายน้องเจได้ทำต่อพ่อพายกระชัยในครั้งนี้ขอให้มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดให้สมดั่งปรารถนาทุกประการ ขอให้เงินไหลกองขอให้ทองไหลมา ขอให้ครอบครัวญาติมิตรบริวารทุกคนมีความสุขความเจริญ สาธุสาธุ คุณยายน้องเจครับลุงนนท์ดำเนินการให้แล้ว อ่าเอาพ่อต้ากล้วยอยู่นี่มาเอาเด้อนี่อยู่นี่สองชุดเออของคุณยายน้องเจเพิ่นให้พ่อเอก พ่อเอกนอนลงเร็วป้อนกล้วยไหมอ่ะอืม ครับขอบพระคุณคุณยายน้องเจนะครับที่มีจิตเป็นกุศล
พ่อจ๋านอนลงพ่อจะได้เก็บเงินได้นะพ่อนะ
นะครับให้ลุงนนท์ได้เป็นสะพานบุญในเช้าวันนี้นะครับ
นี่พ่อดูตัวเล็กๆพ่อลุงนนท์
อืม
พ่อดูตัวเล็กๆ
อืมก็วันนี้มีพี่น้องเขาแจ้งมาอยู่ว่าเอ๊ะทำไมวันนี้เหมือนพ่อ
ตัวเล็ก
ตัวเล็กลงไหมว่าว่าอย่างนั้นแต่จริงๆตัวพ่อน่ะอ้วนบึกเลย
เออ ใช่
เออแต่ว่าวันนี้เออรู้สึกรู้สึกเหมือนเหมือน
พ่อต้า
อาจจะเป็นเพราะมุมกล้อง
วันนี้พ่อดูตัวเล็กๆตัวน้อยอ่ะ
เออเนี่ยถ้ามุมนี้ <laughs> จะตัวเล็กลง
พ่อทำไมพ่อตัวเล็กลง พ่อทำไมตัวเล็กลง
เออจริงจริงนะพี่น้องเมื่อเมื่อเช้านี่มีใครเนี่ยที่เขาเขาทักมายายน้องจีใช่ไหม เออยายยายยายน้องจีเนี่ยพูดจริงนะนี่
ตัวเล็กลง
นะครับที่ที่ทักพ่อเอกเพราะว่าเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานโอ้โหตัวพ่อเอกเนี่ยบึก นะครับ
ตัวเต็มจัด
วันวันนี้ เออวันนี้ดูดูเหมือนเล็กลงนะ
ใช่ดูตัวเล็กลง
ใช่ไหม
ใช่
เออดูเล็กกระทัดรัดน่ารักมากอ่ะ
นักกอดอ่ะ
เออ ผอมได้ในคืนเดียวอ่ะ
พ่อก็ทำแปลกๆนะเดี๋ยวเล็กเดี๋ยวใหญ่
เออก็มีหลายคนทักเหมือนกันพี่น้องเอ๊ะทำไมพ่อเอกบางวันเอ่อตัวใหญ่บางวันตัวเล็กว่าอย่างนั้น เออลุงนนท์ก็พยายามพูดในลักษณะของวิชาการนะครับอาจจะเป็น แสงอาจจะเป็นเหลี่ยมกล้องมุมกล้องนะครับแต่ความเป็นจริงมันอยู่ตรงไหนเราก็ไม่แน่ใจแต่ว่าภาพที่พี่น้องได้เห็นแล้วก็ลุงนนท์ได้เห็นในหลายๆครั้ง ก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ
เขาส่งเสียง พ่อจ๋าทำไมพ่อหล่อจัง น่ากอดจริงๆพ่อเอาหน้ากอดนะพ่อเอาหน้ากอด พ่อเอาหน้ากอด คุยกับพ่อ คุยกับพ่อต้า คุยกับพ่อต้าเลย โหพ่อทำตาหวาน ส่งเสียงครับส่งเสียง
ครับไลน์ของ แม่น้องเจคุณยายน้องเจก็ขึ้นมาแล้วขอบคุณมากครับคุณยายครับ